ประโยชน์ของฌานสี่ บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงแสดงคุณวิเศษ เริ่มต้นตั้งแต่ปฐมฌานจนกระทั่งถึงวิชชาสาม เป็นที่สุดที่พระองค์ทรงบรรลุแล้ว ด้วยปฏิปทานี้ จึงตรัสคำว่า โสโขอหัง ดังนี้เป็นต้น ในพระดำรัสนั้น คำใดที่จะต้องกล่าวในตอนนี้ว่า วิวิจเจวะ กาเมหิ เป จตุตถัง ชานะ อุปสัมปัชชะ วิหาสึ คำนั้นทั้งหมดได้กล่าวไว้แล้วในตอนว่าด้วยปฐวีกสิณ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ความจริงมีแปลกกันแห่งเดียวเท่านั้น ดังนี้ คือในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้น บทกิริยามาว่า อุปสัมปัชชะวิหรติ แต่ในที่นี้มาว่าวิหาสึ ถามว่า ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำอย่างไรจึงเข้าฌานเหล่านั้นอยู่ได้ ตอบว่า ทรงเจริญกรรมฐาน ถามว่ากรรมฐานข้อไหน ตอบว่า อานาปานสติกรรมฐาน ก็แล ฌานสี่เหล่านี้สำหรับบางท่านมีความเป็นหนึ่งแห่งจิตเป็นผล สำหรับบางท่านเป็นบาท วงเล็บ พื้นฐาน วงเล็บปิด แห่งการเจริญวิปัสสนา สำหรับบางท่านเป็นบาทแห่งการได้อภิญญา สำหรับบางท่านเป็นบาทแห่งการเข้านิโรธ วงเล็บ พระนิพพาน วงเล็บปิด สำหรับบางท่านมีการก้าวลงสู่ภพเป็นผล บรรดาบุคคลเหล่านั้น สำหรับพระขีณาสพ ฌานสี่มีความเป็นหนึ่งแห่งจิตเป็นผล ด้วยว่าพระขีณาสพเหล่านั้น กระทำบริกรรมกสิณอย่างนี้ว่า เราจะเข้าฌาน มีจิตมีความเป็นหนึ่ง อยู่เป็นสุขตลอดวัน ดังนี้แล้วทำสมาบัติแปดให้บังเกิด สำหรับพระเสขะและปุถุชน คิดว่า เราออกจากสมาบัติแล้ว มีจิตเป็นสมาธิจักเห็นแจ้ง ดังนี้แล้วทำวิปัสสนาให้บังเกิด อย่างนี้ฌานย่อมชื่อว่าเป็นบาทแห่งการเจริญวิปัสสนา ส่วนฌานลาภีบุคคลเหล่าใด ทำสมาบัติแปดให้บังเกิดได้แล้ว เข้าฌานที่เป็นบาทแห่งอภิญญา ออกจากสมาบัติแล้วปรารถนาอภิญญา ซึ่งมีนัยยะดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วว่า แม้เป็นคนคนเดียว ก็ทำให้เป็นหลายคนได้ ดังนี้แล้วทำอภิญญาให้บังเกิด สำหรับฌานลาภีบุคคลเหล่านั้น ฌานย่อมเป็นบาทแห่งอภิญญา ส่วนพระอริยบุคคลเหล่าใด ทำสมาบัติแปดให้บังเกิดได้แล้ว เข้านิโรธสมาบัติได้คิดว่า เราจักบรรลุนิโรธ คือนิพพานในปัจจุบันอยู่เป็นสุข โดยไม่มีจิตสังขารตลอดเจ็ดวัน ดังนี้แล้ว ทำสมาบัติให้บังเกิด ฌานของพระอริยบุคคลเหล่านั้น ย่อมชื่อว่าเป็นบาทแห่งการเข้านิโรธ ส่วนฌานลาภีบุคคลเหล่าใด ทำสมาบัติแปดให้บังเกิดได้แล้ว คิดว่า เราจักเป็นผู้มีฌานไม่เสื่อม เกิดในพรหมโลก ดังนี้ ทำสมาบัติให้บังเกิด อย่างนี้ ฌานของบุคคลเหล่านั้น ย่อมมีการก้าวลงสู่ภพเป็นผล ก็จตุตฌานนี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทำให้บังเกิดแล้ว ที่ควงโพพฤกษ์ จตุตฌานนั้นของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้เป็นบาทแห่งการเจริญวิปัสสนา เป็นบาทแห่งการได้อภิญญา และให้สำเร็จกิจทุกอย่าง จึงพึงทราบว่า อำนวยคุณที่เป็นโลกิยะและโลกุตระให้ได้ทุกอย่าง และจตุตฌานนั้น ได้อำนวยคุณเหล่าใดให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะแสดงเพียงบางส่วน วงเล็บ เอกเทศ วงเล็บปิด แห่งคุณเหล่านั้น จึงตรัสคำว่า โส เอวัง สมาหิเต จิตเต ดังนี้เป็นต้น ปุพเพนิวาสานุสติญาณ วิชาสองในพระสูตรนั้น คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ และจตูปปาตญาณ วงเล็บปิด มีการพรรณนาไปตามลำดับบท และวิธีเจริญได้กล่าวไว้แล้วอย่างพิสดารในคัมภีร์วิสุทธิมรรค แท้จริงในคัมภีร์วิสุทธิมรรคกับในที่นี้ มีความแปลกกันแห่งเดียวเท่านั้น ดังนี้ คือในวิสุทธิมรรคนั้น ท่านกล่าวบทกิริยาไว้ว่า โส เอวัง สมาหิเต จิตเต เป อภินินนาเมติ แต่ในที่นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบทกิริยาไว้ว่า อภินินนาเมสึ และวาระว่าด้วยอัปปนาอย่างนี้ว่า อายังโขเม พรามณะ ก็ไม่ได้มาในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าโส คือโสอหัง เราตถาคตนั้น บทว่า อภินินนาเมสึ แปลว่า นำไปเฉพาะ เพราะพระดำรัสว่า อภินินนาเมสึ ในคำว่าโสนี้ จึงพึงทราบความหมายอย่างนี้ว่า โสอหัง เราตถาคตนั้น ก็เพราะเหตุที่ปุพเพนิวาสานุสติญาณนี้ มาแล้วด้วยอำนาจของพระผู้มีพระภาคเจ้า ฉะนั้นจึงพึงทราบการประกอบความอย่างนี้ในคำนี้ว่า เราตถาคตนั้นจุติจากภพนั้นแล้วมาอุบัติในภพนี้ ในคำนี้พึงทราบ วงเล็บอธิบายเพิ่มเติมอีก วงเล็บปิด ว่า คำว่าเราตถาคตนั้นจุติจากภพนั้นแล้ว เป็นการพิจารณาของพระโพธิสัตว์ผู้พิจารณาย้อนกลับ เพราะฉะนั้นพึงทราบความว่า ในคำว่า อิทูปปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสหมายเอาภพดุสิตว่า เราตถาคตอุบัติในภพดุสิตโน้นก่อนจะมาอุบัติในภพนี้ บทว่า ตัตราปาสึเอวังนาโม ความว่า ในภพดุสิตแม้นั้น เราตถาคตได้เป็นเทพบุตรนามว่า เสตเกตุ บทว่า เอวังโคตโต คือมีโคตรเดียวกับเทวดาเหล่านั้น บทว่าเอวังวันโน คือมีผิวพรรณผุดผ่องดังทองคำ บทว่า เอวะนาหาโร คือมีทิพพสุทธาหาร บทว่าเอวัง สุขะทุกขะปฏิสังเวที ความว่า เป็นผู้มีปกติเสวยทิพยสุขอย่างนี้ ส่วนทุกข์มีเพียงทุกข์ประจำสังขารเท่านั้น บทว่า เอวะมายุปริยันโต ความว่ามีอายุห้าสิบเจ็ดโกฏหกล้านปี บทว่า โสตัตโตจุตโต ความว่า ตถาคตนั้นจุติจากภพนั้นคือภพดุสิต บทว่า อิทูปปันโน ความว่าบังเกิดในภพนี้ คือในพระครรภ์พระนางสิริมหามายาเทวี บทว่าเม ในคำว่าอยังโขเมพรามณะเป็นต้น คือมยา บทว่าวิชา ความว่าที่ชื่อว่าวิชาเพราะหมายความว่ากระทำให้รู้แจ้ง ถามว่า วิชาทำให้รู้แจ้งซึ่งอะไร ตอบว่า ซึ่งขันธ์วงเล็บภพ วงเล็บปิด ที่เคยอยู่อาศัยในชาติก่อน บทว่าอวิชชา ความว่า เพราะหมายความว่าไม่ทำให้รู้แจ้งซึ่งขันธ์ที่อาศัยอยู่ในชาติก่อน อวิชชา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรียกว่า โมหะ วงเล็บ ความหลง วงเล็บปิด ซึ่งปกปิดขันธ์ที่อาศัยอยู่ในชาติก่อนนั้น บทว่าตโม ความว่า โมหะนั่นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่า ตมะ วงเล็บ ความมืด วงเล็บปิด เพราะหมายความว่าปกปิด บทว่า อาโลโก ความว่า วิชานั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่า อาโลกะ วงเล็บ แสงสว่าง วงเล็บปิด เพราะหมายความว่าทำแสงสว่างให้ ก็ในพระดำรัสที่ตรัสมานี้ ย่อมมีความหมายดังนี้ว่า วิชา อธิคตา แปลว่า วิชาตถาคตได้บรรลุแล้ว คำที่เหลือเป็นคำกล่าวสรรเสริญ อันหนึ่ง ในพระดำรัสตอนนี้ มีการประกอบความดังนี้ว่า วิชานี้แล เราตถาคตได้บรรลุแล้ว เมื่อเราตถาคตนั้นได้บรรลุวิชาแล้ว อวิชชาจึงถูกขจัด อธิบายว่า พินาศไป ถามว่า เพราะเหตุไร อวิชชาจึงพินาศไป ตอบว่า เพราะวิชาเกิดขึ้น แม้ในสองบทนอกนี้ก็ในยะนี้ บทว่ายถาในคำว่ายถาตัง ใช้ในความหมายว่า อุปมา วงเล็บ เปรียบเทียบ วงเล็บปิด บทว่าตังเป็นนิบาต บุคคลชื่อว่าไม่ประมาท เพราะความไม่อยู่ปราศจากสติ ชื่อว่ามีความเพียรเครื่องเผากิเลส ด้วยธรรมเครื่องทำกิเลสให้เร่าร้อนทั่ว คือวิริยะ ชื่อว่า มีตน วงเล็บ จิต วงเล็บปิด อันส่งไปแล้ว เพราะไม่มีความห่วงใยในร่างกายและชีวิต บทว่า ปหิตัตตัสสะ ความว่า มีตนอันส่งไปแล้ว มีอธิบายเพิ่มเติมดังนี้ว่า เมื่อโยคาวจรบุคคลไม่ประมาท มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีตนส่งไปอยู่ อวิชชาพึงถูกกำจัด วิชาพึงเกิดขึ้น ความมืดพึงถูกกำจัด แสงสว่างพึงเกิดขึ้น ฉันใด สำหรับเราตถาคต ก็ฉันนั้นเหมือนกัน อวิชชาถูกกำจัดแล้ว วิชาก็เกิดขึ้น ความมืดถูกกำจัดแล้ว แสงสว่างก็เกิดขึ้น เราตถาคตได้ผลที่สมควรกับการบำเพ็ญเพียรนนั้น คาถาว่าด้วย ปุพเพนิวาสานุสติญาณ จบ คาถาว่าด้วยจตูปปาตญาณ ในคาถาว่าด้วยจตูปปาตญาณ พึงทราบอธิบายดังต่อไปนี้ ก็เพราะเหตุที่ในที่นี้ บาลีมาแล้วด้วยอำนาจพระผู้มีพระภาคเจ้า ฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ปัสสามิ ปชานามิ วงเล็บ เราตถาคตเห็นอยู่ รู้อยู่ วงเล็บปิด ความแปลกกันมีอยู่เท่านี้ คำที่เหลือเหมือนกับที่ได้กล่าวไว้แล้วในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเลยทีเดียว ก็ในคาถานี้ บทว่าวิชชา ได้แก่วิชชา คือทิพยจักษุญาณ บทว่าอวิชชา ได้แก่อวิชชาที่ปกปิดจุติและปฏิสนธิของสัตว์ทั้งหลาย คำที่เหลือเหมือนกับที่กล่าวมาแล้วทีเดียว ก็เพราะเหตุที่พระมหาสัตว์ทั้งหลาย ได้บำเพ็ญบารมีมาแล้ว จึงไม่มีความจำเป็นต้องทำบริกรรม เพราะว่าท่านเหล่านั้น พอน้อมจิตไปเท่านั้น ก็จะระลึกถึงขันธ์ที่อาศัยอยู่ในกาลก่อนได้มากมาย จะเห็นสัตว์ทั้งหลายด้วยทิพยจักษุ ฉะนั้น วิธีเจริญวิชาเหล่านั้น เริ่มต้นตั้งแต่ทำบริกรรมที่กล่าวไว้แล้วในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้น จึงไม่จำเป็นต้องนำมาแสดงไว้ในที่นี้ คาถาว่าด้วย อาสวัคยญาณ ในวิชาที่สาม พึงทราบอธิบายดังต่อไปนี้ ในคำว่าโสเอวังสนาหิเตจิตเต เราตถาคตนั้นเมื่อจิตตั้งมั่นอย่างนี้แล้ว จิตที่ตั้งมั่นพึงทราบว่า คือจตุตฌานอันเป็นพื้นฐานสำหรับเจริญวิปัสสนา บทว่า อาสวานังขยานายะ ความว่าเพื่อประโยชน์แก่อรหัตตมรรคญาณ แท้จริงอรหัตตมรรคเรียกว่า ทำเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะทำอาสวะให้พินาศ และญาณนี้ ย่อมมีในอรหัตตมรรคนั้น เพราะนับเนื่องในอรหัตตมรรคนั้น สองบทว่า จิตตังอภินินนาเมสึ คือน้อมจิตที่สัมปยุตด้วยวิปัสสนาไป ในคำมีอาทิอย่างนี้ว่า โส อิทัง ทุกขัง นักศึกษาพึงทราบความหมายอย่างนี้ว่า เราตถาคตได้ทราบคือรู้ ได้แก่แทงตลอดซึ่งทุกขสัจแม้ทั้งหมดว่า ทุกข์มีจำนวนเท่านี้ไม่มียิ่งไปกว่านี้ ตามความเป็นจริง ด้วยการแทงตลอดลักษณะที่แท้จริง ได้ทราบคือได้รู้ ได้แก่แทงตลอดซึ่งตัณหาที่ยังทุกข์นั้นให้เกิดว่า นี้เป็นทุกขสมุทัย ได้ทราบ คือได้รู้ ได้แก่แทงตลอดซึ่งที่ที่ทุกข์และสมุทัยทั้งสองมาถึงแล้วดับไป ได้แก่นิพพาน อันเป็นแดนที่ทุกข์และสมุทัยทั้งสองนั้นไม่เป็นไป ว่านี้เป็นทุกขนิโรธ ได้ทราบคือได้รู้ ได้แก่แทงตลอดซึ่งอริยมรรคที่ให้บรรลุนิพพานนั้น ว่านี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ตามความเป็นจริงว่า ด้วยการแทงตลอดลักษณะที่แท้จริง มรรค ผล ปัจจเวกขณญาณ ครั้นทรงแสดงสัจจะทั้งหลายโดยสรุปอย่างนี้แล้ว บัดนี้เมื่อจะทรงแสดงสัจจะทั้งหลาย โดยอ้อมด้วยอำนาจกิเลส พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสคำว่า อิเม อสวา ดังนี้เป็นต้น บทว่าตัสสะเม เอวัง ชานโต เอวัง ปัสสโต แปลว่า เมื่อเราตถาคตนั้นรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ ด้วยคำนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถึงมรรคถึงที่สุดพร้อมทั้งวิปัสสนา บทว่า กามาสวาแปลว่าจากกามาสวะ ด้วยบทว่าหลุดพ้นแล้ว นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงขณะแห่งผล เพราะว่าจิต กำลังหลุดพ้นในขณะแห่งมรรค จัดว่าหลุดพ้นแล้วในขณะแห่งผล ด้วยคำว่า เมื่อหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงปัจจเวกขณะญาณ ด้วยคำว่า ชาติสิ้นแล้วดังนี้เป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมทรงแสดงภูมิของปัจจเวกขณะญาณนั้น เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพิจารณาอยู่ด้วยญาณนั้น จึงทรงทราบว่า ชาติสิ้นแล้วดังนี้เป็นต้น ถามว่า ก็ชาติไหนของพระผู้มีพระภาคเจ้าสิ้นแล้ว และพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบชาตินั้นได้อย่างไร ตอบว่าไม่ใช่ชาติอดีตของพระองค์สิ้นไป เพราะชาติอดีตนั้นสิ้นไปแล้วก่อนทีเดียว ไม่ใช่ชาติอนาคตของพระองค์สิ้นไป เพราะพระองค์ไม่มีความพยายามในอนาคต ไม่ใช่ชาติปัจจุบันสิ้นไป เพราะชาติปัจจุบันยังมีอยู่ แต่ว่าชาติ วงเล็บ ความเกิด วงเล็บปิด ใด ซึ่งแยกประเภทเป็นความเกิดของขันธ์หนึ่ง ในเอกะโวการภพ ขันธ์สี่ ในจตุโวการภพ และขันธ์ห้า ในปัญจโวการภพ จะพึงเกิดขึ้นได้ เพราะยังมิได้ทำอริยมรรคให้เกิด ชาตินั้นแหละจัดว่าสิ้นไปแล้ว เพราะถึงความเป็นสภาวะที่มีการไม่เกิดขึ้นเป็นธรรมดา เหตุที่ได้ทำอริยมรรคให้เกิดมีแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบชาตินั้นโดยทรงพิจารณากิเลสที่ละได้แล้วด้วยมรรคภาวนา วงเล็บ การทำมรรคให้เกิดมี วงเล็บปิด แล้วทรงทราบอยู่ว่าเมื่อกิเลสไม่มี การกระทำแม้จะยังมีอยู่ ก็จะไม่ก่อให้เกิดปฏิสนธิอีกต่อไป ดังนี้แล บทว่า บุสิตัง แปลว่า อยู่แล้ว คืออยู่จบแล้ว อธิบายว่า การทำแล้ว คือประพฤติแล้ว ได้แก่สำเร็จแล้ว บทว่า พรหมจริยัง ได้แก่มรรคพรหมจรรย์ พระเสขะเจ็ดจำพวก รวมทั้งกัลยาณปุถุชน ชื่อว่ากำลังอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ พระขีณาสพ เป็นผู้มีการประพฤติพรหมจรรย์จบแล้ว เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพิจารณาอยู่ถึงการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ของพระองค์ จึงทรงทราบว่า พรหมจรรย์เราตถาคตอยู่จบแล้ว บทว่า กตังกรณียัง ความว่า กิจทั้งสิบหกอย่าง คือปริญญา การกำหนดรู้ ปหานะ การละ สัจฉิกิริยา การทำให้แจ้ง และภาวนา การทำให้เกิดมี ด้วยมรรคสี่ ในสัจจะสี่ อันเราตถาคตให้สำเร็จลงแล้ว เพราะว่าพระเสขะเจ็ดจำพวก รวมทั้งกัลยาณุปุถุชน กำลังทำกิจนั้นอยู่ ส่วนพระขีณาสพ มีกิจที่ควรทำเท่านั้นทำเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพิจารณาอยู่ถึงกิจที่ควรทำของพระองค์ จึงทรงทราบว่า กิจที่เราควรทำเราตถาคต ได้ทำเสร็จแล้ว บทวนาปรัง อิตตายะ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่า บัดนี้ กิจด้วยการทำมรรคให้เกิด มีเพื่อความเป็นอย่างนี้อีก เพื่อเกิดกิจสิบหกอย่าง หรือเพื่อความสิ้นกิเลสอย่างนี้ของตถาคตไม่มี อีกอย่างหนึ่ง บทว่า อิตตายะ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าขันธสันดาน วงเล็บ ความสืบต่อแห่งขันธ์ วงเล็บปิด อย่างอื่นจากความเป็นอย่างนี้ คือจากประการอย่างนี้ ได้แก่จากความสืบต่อแห่งขันธ์ที่เป็นไปอยู่ในบัดนี้ของเราตถาคตไม่มี แต่ขันธ์ห้าเหล่านั้น อันเราตถาคตกำหนดรู้อย่างรอบคอบแล้ว ตั้งอยู่เหมือนต้นไม้รากขาดฉะนั้น เพราะวิญญาณดวงสุดท้ายดับไป ขันธ์ห้าเหล่านั้นก็จักดับเหมือนไฟที่หมดเชื้อฉะนั้น บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงแสดงการบรรลุญาณ เป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายนั้น ซึ่งพระองค์ทรงกำหนดแล้ว ด้วยปัจจเวกขณญาณอย่างนี้ แก่พราหมณ์ จึงตรัสคำว่า อยังโขเม พรามณะ ดังนี้เป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าวิชา ได้แก่วิชาในอรหัตตมรรคญาณ บทว่าอวิชชา ได้แก่อวิชชาที่ปกปิดสัจจะสี่ คำที่เหลือ มีนัยยะดังที่ได้กล่าวมาแล้วทีเดียว ก็พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประกาศสงเคราะห์คุณแห่งความเป็นพระสัพพัญญูแม้ทั้งหมด ด้วยวิชาสามอย่างนี้คือ ทรงสงเคราะห์อตีตังสญาณด้วยปุเพนิวาสานุสติญาณ ทรงสงเคราะห์ปัจจุปันนังสญาณ และอนาคตตังสญาณ ด้วยทิพยจักษุญาณ และทรงสงเคราะห์โลกุตตระคุณทั้งหมดด้วยอาสวัคยญาณ ด้วยพระดำรัสดังกล่าวมานี้ จัดว่าได้ทรงแสดงการอยู่อย่างไม่งมงาย วงเล็บ ทำเครื่องอยู่อย่างไม่งมงาย วงเล็บปิด ของพระองค์แก่พราหมณ์